สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทอมอมครับ พาชมตู้ครับ ตู้ เสียงกลาง 12 นิ้ว 8 ดอก ที่เหมือน งมซาวนี่ ครับ เสียงกลาง จะมีฮอนด้วยครับฮอน นั่นก็ฮอน ตรงกลางจะเป็น 750 นะครับ 2 ปาก นีโอ แล้วก็ด้านข้างจะมี 44 ตรงนี้นะครับ พูดถึงที่รถผมใช้นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้
คิดเองทำเองจนไม่พอขายไม่ได้ก๊อปใครนะครับ นี่เป็นทางร้านเราคิดเองทำเองไม่ได้ก๊อปใคร ทำจนไม่พอขายครับ สเปคนี้รถแห่น้อยงมซาวใช้ก่อนเพื่อนนะครับ
ดอกที่รถผมใช้นะครับ จะเป็น Soundtech 8 ดอก แล้วก็ฮอนของ UN Sound 2 ตูด แหลมก็ 44 จะอยู่2ฝั่ง ฝั่งนี้ 4 ตูด 2 ปาก ฝั่งนี้ 4 ตูด 2 ปาก ตรงกลางจะเป็น 750 นะครับ นิว 2 ปาก 4 ตูด นี่นะครับ อันนี้เป็นรถแห่หมูเด้ง คันนู้นจะเป็นของ
เชียงใหม่
นี่
เจ้าของแบรนด์ Power M JL Audio
ลำพูน เฮียยุทธ
เชียงใหม่เชียงราย
เฮียยุทธหรือเปล่าหรือว่า น่าจะเกษตรสมบูรณ์ก่อน
อะไร
น่าจะเกษตรก่อนครับเกษตรสมบูรณ์อันนึงแล้วก็หมูเด้งอันนึง อำเภอเกษตร
อันนี้ของเฮียยุทธ
เฮียยุทธ
ใช่เพราะว่ามันเป็นไม่อาจ20 มิล
โอเคครับ
อันนี้จะเป็นวงนอกไม่อาจ20 มิล
ก็จะประมาณนี้ครับท่านไหนสนใจใบละ
อันนี้จะแพงกว่าอันนี้เป็น 15,000 บาท
14,500
เอออันนี้20 มิล
อันนั้น20 มิล
แม่นจะเป็น 15,000 บาท
15,000 บาท อันนี้เห็นสีต่างกันนี่ทา เรซินให้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ กันน้ำด้วยนะครับ ตู้ อาจจะเหมือนค่ายดังนะครับ ต้องบอกว่าค่ายดังเหมือนที่นี่นะครับ พูดอย่างนี้เลย ข้อความก็มี นี่ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ อ่อมอ่อมออดิโอรับทำทุกขนาดครับ 087-772-2400 ครับ เบอร์โทรอ่อมอ่อมออดิโอครับ เจ้าของแบรนด์ ส่วนตัวผมเป็นแอดมินครับ แอดมินงมซาวด์ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็ทักหาผมก็ได้ครับ หรือโทรถามเจ้าของแบรนด์เลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ